มาครับคุณผู้ชมครับโอ้โหผมบอกได้เลยฮะตื่นเต้นที่จะได้รีวิวรถคันนี้ครับเลขไมล์เพียง 40,000 โลคุณผู้ชมฟังไม่ผิด Vios นะฮะตัวรองท็อปปี 19 รถหน่วยงานมือเดียวไมล์แค่ 40,000 โลไม่รู้จะหาตรงไหนให้ติมาเดิมๆมาแบบนี้เลยวันนี้คลิปนี้นะครับถ่ายรีวิวให้ดูสดๆร้อนๆรถเพิ่งมาถึงร้านยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรจะให้ติสนใจดูคลิปนี้ต่อให้จบไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ 40,000 โล 1 ใน 100 ครับนานๆจะหลุดมาทีนึงตามไปดูให้จบรับรองว่าได้รถกลับบ้านไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ2นะครับ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ ตื่นเต้นมากครับที่จะได้รีวิวรถคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะฮะ บางคนก็บอกว่าจะตื่นเต้นอะไรนะฮะ ก็ Vios เหมือนกันนะ Vios ตัวรองท็อปเนี่ยเห็นไฟหน้าก็รู้นะครับโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอก มี Daytime Running Light นะครับ ที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะอะไรฮะคุณผู้ชม คันนี้ครับสภาพคือแบบโคตรสวยแล้วไมล์เนี่ยน้อยมากนะครับเลขไมล์เพียง 40,000 โลครับคุณผู้ชมกับ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2019 ครับรถหน่วยงานนะฮะมือเดียวจากป้ายแดงเลยครับรถประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกหรือว่าทุก 6 เดือนนะฮะรถคันนี้จะผ่านการเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะครับบางคนมองว่าคุณบิวรถไป 19 อ่ะไมล์ 40,000 เป็นไปได้หรอกอมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาพี่ไปดูสภาพให้ชัดเจนให้ได้เห็นกับตาตัวเองก่อนในคลิปนี้นะครับว่าสภาพแบบนี้มันสมควรไหมกับเลขไมล์ 42,000 นะฮะรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับยิ่งเป็น Vios นะที่ผมกล้าเอามาถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันในช่อง Vios มือ2เนี่ยผมการันตีให้ทุกคันครับไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบศูนย์ได้หมดเลยนะครับเดิมทั้งคันนะครับไม่กล้าไม่งั้นไม่กล้าเอามาขึ้นให้ดูหรอกนะฮะไม่มีใครแบบว่ามาขายตัวเองหรอกผมพูดถูกไหม ทุกคันที่ผมเอามารีวิวนะครับทุกคันที่ผมแนะนำนะครับซื้อได้นะครับผมเนี่ยอยู่กับ Vios มานานเนาะอย่างที่เราเห็นกันในช่องนะครับ Vios มือ2นะครับผมชัดเจนทุกอย่างนะครับเวลาดูคลิปเนี่ยผมไล่ให้ดูหมดเลยตะเข็บเม็ดอาร์คน็อตต่างๆนะครับไล่ให้ดูทุกซอกทุกมุมดูแล้วสบายใจครับต่างจังหวัดเนี่ยออกรถได้นะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถดูคลิปแล้วจบภายในคลิปเดียวได้เลยนะครับเพราะผมจะพาพี่ดูตั้งแต่หน้า ประตูหลังวนจะมาถึงหน้าห้องเครื่องทุกซอกทุกมุมให้ได้เห็นเหมือนกับว่าพี่มาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคันข้างหน้านี้ Vios 1.5 รุ่นมิดตัวรองท็อปครับออปชั่นแบบครบคันหมดแล้วนะฮะปี 19 เลขไมล์เพียง 40,000 โลแต่มันมีหลักพันนะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเลขไมล์อีกทีนึงว่ากี่พันโลนะครับ 40,000 กับอีกกี่พันโลเนี่ยไม่แน่ใจรู้สึกจะ 44,000 โลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับราคาไม่แรงด้วยคันนี้ฮะ 389,000 ครับ 389,000 เท่านั้นกับรถปี 19 แล้วไมล์แค่ 40,000 คือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบอกว่าคุ้มครับ คุ้มมากๆฮะสำหรับใครที่มองหาแบบ Vios สักคันไว้ใช้งานแล้วเอาสภาพกิ๊บกิ๊บน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับคันนี้ตอบโจทย์แล้วไมล์โคตรน้อย นานๆจะเข้ามาที ถ้าเกิดสนใจเบอร์โทรติดต่อหน้าคลิปเนี่ยผมมีทิ้งไว้ให้อยู่แล้ว เป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะครับสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะฮะต่างจังหวัดออกรถได้ครับอาชีพครับข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีแล้วก็มีประกันสังคมนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยขอเครดิตแบบว่า ไม่ติดปัญหาอะไรมานะฮะปัญหาการเงินในเรื่องของแบบเราอาจจะมีสินเชื่อ เราอาจจะมีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรทั้งหลาย ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอไซค์นะขอไม่ล่าช้าหรือว่า ผ่อนดีผ่อนตรงมาตลอดอะช้าในเดือนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่อย่าช้าข้ามเดือนอะไรแบบเนี้ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาท ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ผมมีให้นะชัดเจนทุกอย่างนะครับบริการส่งรถสไลด์นะฮะต่างจังหวัดมีให้นะครับแต่ก็ถ้ามันเกิน100 เมตรเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตรงนี้เรามาคุยกันอีกทีนึงนะฮะเรามาคุยกันด้านหลังอีกทีนึงนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูรถจะได้ไม่เสียเวลานะครับที่เหลือชัดเจนเนาะ ก็ถ้าสนใจหรือติดต่อตรงไหนสอบถามนะฮะเบอร์โทรหน้าคลิป 0855366287 บิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ตัวไลน์เนี่ยเป็นเบอร์โทรส่วนตัวแล้วก็ไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับผมตอบเองกับมือดูแลเคสให้ตั้งแต่เริ่มจองจัดไฟแนนซ์นะครับส่งมอบรถผมดูแลให้หมดทุกขั้นตอนนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไมล์ 40,000 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปครับด้านหน้าของรถฮะ เดิมนะครับทะเบียนตามนี้ครับ9กไก่นะฮะแล้วก็ทอพุเท่านะ3358นะครับไม่เปลี่ยนป้ายแล้วนะครับได้ป้ายนี้ไปเลยกรุงเทพมหานครนะครับถ้าต่างจังหวัดเนี่ยอยากเอาไปเปลี่ยนป้ายต่างจังหวัดเองต้องเปลี่ยนเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวขั้นตอนผมแนะนำหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับด้านหน้าครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วเป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะครับไฟหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะผมไม่รู้จะหาติตรงไหนสำหรับคันนี้เมื่อกี้เนี้ยผมก็ได้เดินดูรอบรถแล้วแหละว่าจะหาว่าอ่ะมันมีตรงไหนตำหนิตรงไหนบ้างจะได้ ชี้แจงในคลิปได้ถูกผมไม่เจอ นะผมบอกเลยว่าผมไม่เจอคือมากิ๊บกิ๊บเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงก็สภาพนี้ถ่ายให้ดูแล้วมากิ๊บเลยไฟหน้าไม่มีแตกลายงาอะไรโคมสวยใสกิ๊บกิ๊บนะครับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยนะกันชนด้านหน้านะผิวพรรณฝากระโปรงนะเดิมๆหมดเลยคุณผู้ชมดูเนื้อ นอกจากฝุ่นผมไม่มีอะไรจะต้องพูดแล้วนะฝากระโปรงคือแบบเรียบเนียนกิ๊บกิ๊บรอยสะเก็ดหินแทบมองไม่เห็นแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับ นะครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับเดี๋ยวท้ายคลิปอดใจรอดูสักครู่ผมไปถ่ายให้ดูท้ายคลิปนะฮะว่าฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเลยนะตัวกันชนนะครับกับตัวแก้มแนบสนิทติดกันนะครับแก้มเดิมๆบางๆอ่ะไล่เคาะนะฟัง แก้มเดิมๆบางๆนะครับยางครับได้มาเป็นปี 2024 นะสัปดาห์ที่ 24 แล้วก็ปี 24 นะครับเป็นยางกลางปี 24 ปัจจุบันก็ตีกลางปี 25 เนาะก็ตีว่ายางเนี่ยปีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานได้อีกยาวๆนะครับยางปี 24 ใช้งานได้ยาวๆแม็กเดิมโรงงานดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับระบบเบรก ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD มีให้ครบถ้วนดอกยางร่องยางไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วฮะดูฮะขนเงาะติดอยู่ให้เต็มไปหมดเลยนะครับดอกยางครับ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับนี่เบ้าโช้คฮะเป็นส่วนที่ สำคัญจะต้องดูนะซุ้มล้อเบ้าโช้คเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมาเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันมีแบบตะเข็บโดนแกะโดนแงะอันนี้เดิมๆเบ้าโช้คก็มีในส่วนของ mark สีโรงงานที่เป็นสีขาวตัวนี้ติดอยู่นะครับที่เหลือก็จะเป็นฝุ่นนิดหน่อยนะเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปรถเพิ่งเข้ามาถึงผมหยิบมือถือถ่ายคลิปให้ดูเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายยังไม่ได้สปามาสภาพนี้แต่มาแบบสภาพโคตรสวยนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกบานหน้า ของเดิมนะครับแล้วก็ติดฟิล์มลามิน่ามาให้ ติดฟิล์มลามิน่ามาให้เรียบร้อย สวยๆเดิมๆนะครับ มี auto alarm สัญญาณการขโมยให้ นะแหมใส่ energy ไปเยอะใส่พลังไปเยอะรู้สึกเหนื่อยเลย <laughs> พูดคลิปมาแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วนะครับภายในครับคุณผู้ชมในขณะที่ผมยังไม่ได้สปาอะไรคุณผู้ชมดูนะครับแผนกล้องไปให้ดูความสะอาดสะอ้านของตัวรถคันนี้ครับกับเลขไมล์ 40,000 โลฮะเบาะเนี่ยผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยผมเช็ดสปาให้ในเรื่องของความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าทุกคันเนี่ยต่อให้มันใหม่แค่ไหนไมล์น้อยแค่ไหนผมก็ต้องเอามาฆ่าเชื้ออยู่ดีนะครับดูเบาะฮะปีกเบาะอะไรต่างๆนะครับไม่มีรอยยับรอยย่นอะไรเลยสภาพคือเนียนกริบนะขนาดเบาะคนขับเนี่ยไมล์ 40,000 โลเนี่ยยังรักษาสภาพไว้ได้แบบนี้เลย นะครับสวยมากก็เดี๋ยวไปทำความสะอาดเพิ่มเติมไม่เฉยนะในเรื่องของการฆ่าเชื้อดูแลสปารถภายในนะครับพวงมาลัยไม่ต้องพูดถึงฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับ multifunction ครับจอกลาง touch screen มีให้เรียบร้อยแอร์ auto นะครับแผงประตูฟิล์มรอบคันเป็นลามิน่า นะครับสวยงามกริบๆทุกอย่างนะเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คประตูเดิมหมดเลยนะครับซีลนี่เล็บจิกเข้าเอาจิกให้ดู เห็นไหมครับเป็นรอยเล็บผมนะซีลจิกเข้าขอจิกนิดเดียวพอเนาะ จิกเยอะแล้วมันจะเป็นรอยนะครับเดิมๆสวยทุกอย่างครับน็อต เสาบี ไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอก October ปี 19รถปลายปี 19 แล้วจะขึ้นปี 20 อยู่แล้วนะครับนี่ น็อตไม่มีขยับเลยนะเรามาดูตรงนี้ต่อครับแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมครับเหมือนที่บอกไปนะ พี่ดูคลิปผมเนี่ยพี่สบายใจได้หนึ่งเรื่องเลยนะอันดับแรกเลยคือผมให้ดูทุกซอกทุกมุมดูแบบละเอียดนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆเนี่ยเราดูแบบนั่งดูประมาณ20นาทีเนี่ยผมถ่ายเนาะ20นาทีบวกลบนะครับพี่จะเห็นรถทั้งคันโดยที่พี่ไม่ต้องเสียเวลามาที่บริษัทด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราต้องมาอยู่แล้วแหละสักวันหนึ่งอะนะหรือว่ามารับรถหรืออาจจะมาขอดูเองอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้เลยฮะเพชรยนต์นะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับมีนบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับก็มาดูรถตัวจริงกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอย่างคันเนี้ยนะไมล์ 40,000 ถ้าพี่รอมาลงมาจากต่างจังหวัดคุณบิวเดี๋ยวพี่มาอาทิตย์หน้านู่นนี่นั่นไม่ทันครับผมกล้าบอกได้เลยครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าวันนี้ผมลงคลิปไปนะครับรับรองว่าติดจองแน่นอนใครที่ดูคลิปเนี้ยผมบอกได้หนึ่งอย่างว่าผมลงคลิปเป็นคนแรกนะครับผมลงคลิปเป็นคนแรกในบริษัทเพชรยนต์เพราะตามชื่อช่องครับ บิววีออสมือ2ผมดูแลเรื่อง Vios นะครับผมลงคลิปช่องแรกแน่นอนนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ครับ นะใครที่ดูคลิปอยู่แล้วมีความลังเลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ช้าไม่ได้ นะครับบอกได้อย่างเดียวว่าช้าไม่ได้มันหาไม่ได้แล้วนะครับเลขไมล์น้อยๆอะไรแบบนี้นะฮะมัน คือมัน1ใน100จริงๆคุณผู้ชมฮะไม่อยากให้พลาดนะครับเนี่ยรอยคีบระบบโรงงานชัดเจนเนาะแล้วก็ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไร นะครับสวยงามนะครับช้าอดนะครับพูดตรงๆตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดช้าอดนะช้าก็ต้องปล่อยให้คนอื่นเขาไปก่อนแล้วก็รอคันใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดฟังอยู่นะครับสนใจรีบโทรครับทันนะฮะจับจองกันก่อนนะครับมาคุยกันก่อนนะครับอย่าลังเลอยู่นะครับเนี่ยเห็นสภาพจากกับตาแล้วนะครับดูคลิปจบปุ๊บ รีบติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิป 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับ 389,000 นะครับโคตรคุ้มผมบอกได้อย่างหนึ่งนะจริงๆเนี่ยสภาพแบบนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับไมล์ 40,000 เนี่ย 390,000 ยังขายได้เลยอ่ะ399 อย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,600 เอาแบบนี้ไปใช้โคตรคุ้มนะครับใช้อีกยาวๆ10 ปี 10 ปีก็ใช้ได้สำหรับ Toyota Vios นะฮะก็เรียกว่าราคาแข็งราคาไม่ตกด้วยช่วงนี้ขึ้นอีกต่างหากนะครับเพราะว่า รถหายากนะครับรถหายากด้านหลังฮะเดี๋ยวก่อนจะเปิดประตูผมให้ดูตรงนี้ก่อน ไฟท้ายเป็น LED นะครับในเรื่องของกันชนด้านหลังเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะครับคิ้วฝากระโปรงโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะครับแน่นอนครับว่าฝากระโปรงเนี่ยผมเช็คให้แล้วแหละน็อตไม่เคยขยับเลยนะกระจกหลังไล่ฝ้ากระจกท้ายโตโยต้าเดิมนะครับเปิดขึ้นมาชึบดูให้เห็นกับตาดีกว่า นะพูดไปก็เท่านั้นนะครับไหนๆก็ต้องดูอยู่แล้วนะน็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับนะครับซีลเล็บจิกเข้าไป นะครับปกติเลย บางๆรูขึ้นรูปเหล็กนะครับกลมๆสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทตลอดอายุสัญญานะครับเป็น rate ผ่อนเริ่มต้นนะครับเราต้องมาดูเครดิตกันอีกทีนึงเนาะว่าเรามีเครดิตอะไรนะผ่อนดีผ่อนตรงไหมนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ rate ผ่อน rate เดียวกันนะครับ ตรงเนี้ยผมก็เลยแจ้งว่า ให้ติดต่อมาเพิ่มเติมมาพูดคุยกันหลังไมค์ก่อนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำข้าราชการ อาจจะไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับขายของตลาดนัดอะไรพวกนี้ซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่เราต้องคุยรายละเอียดกันหน่อยว่าพี่ทำอะไรมานะครับปัจจุบันมีเครดิตอะไรอยู่ไหมรับเงินยังไงอะไรยังไงนะครับเนี่ยรถเดิมๆสีเดิมๆนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เดิมๆครับ นะยางโอ้โหคุณผู้ชมยางใหม่ด้วยอะยางติดรถเลยดันลอบนะครับคุณผู้ชมครับยางอะไหล่ติดรถมานะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นไมล์40,000อันนี้เริ่มเชื่อยังเนี่ยครับถามว่าถ้ารถไมล์เยอะไมล์200,000เนี่ยยางอะไหล่ผมว่ามันต้องมีขยับมีถอดมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยไมล์40,000ดูอันดับแรกเลยยังไม่ต้องดูประวัติศูนย์ดูแค่นี้สภาพรถนะครับเป็นวิธีการดูอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าจิตวิทยานะครับยางด้านหลังเป็นยางติดรถมาจากป้ายแดงเป็นยางดันลอบนะครับนี่ พวก mark สีเนี่ยอยู่ชัดเจนแบบนี้เลย นะฮะหลักการดูง่ายๆนะครับบางทีมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นพวงมาลัยสึกหรอด้วยนะครับถ้ารถไมล์ 40,000พวงมาลัยสึกหรอเลยนะฮะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่เปอร์เซ็นต์น้อย อันนี้เป็นวิธีดูอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันกังมาเลยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมจะเชื่อไหมว่าไมล์มัน40,000ถูกไหมฮะถ้าพวงมาลัยลอกมาเลยแผงประตูอะไรเงี้ยเยินมาเลยนะฮะอันนี้เป็นหลักการดูอย่างหนึ่งครับว่า รถเนี่ยไมล์แท้หรือไม่แท้นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดี๋ยวผมพาไปดูเป็นอีกวิธีหนึ่งในการดูรถนะครับเดี๋ยวผมพาไล่ทีละ step เนาะ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ดูแผงประตูฝั่งนี้รอยคีบ robot ชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คสวยๆ 389,000 ครับย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับคุ้มครับกับไมล์40,000เนี่ยนะแล้วรถปี19รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงด้วยเอาไปใช้แบบยาวๆนะครับทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยสำหรับคันนี้ใครได้ไปโชคดีนะครับติดต่อมาครับ 085-536-6287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการบิววีออสมือ2ครับขึ้นชื่อเรื่องวีออสกดติดตามไว้ครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับดูจนถึงตอนนี้ละใครยังไม่ได้กดไลค์นะไอ้รูปนิ้วโป้งเนี้ยฝากกดทีนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจไม่ซื้อไม่เป็นไรขอกำลังใจในการรับชมด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็กดติดตามไว้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูทุกวันสำหรับวีออสของบริษัทเพชรยนต์ทุกวันเลยนะครับกระจกเดิมทุกบาน นะตามนี้นะครับคุ้มถูกและคุ้ม นี่ เดิมๆหัวน็อตนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ลมยางนะครับน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับนะ ดูให้ครบ ทุก4มุมประตูนะครับรถเดิมๆกล้าเปิดให้ดู นะครับสบายใจได้ซื้อขายกับผมนะครับกำเงินมาอย่างเดียวนะครับแค่นั้นพอน็อตแก้มไม่มีรอยขยับนะแผงประตูสวยๆหมดเลย นี่ดูไม่มีสึกไม่มีหลอไม่มีพุไม่มีพองอะไรทั้งนั้นตามเหลี่ยมประตูต่างๆเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์ครอยซีลเช็คให้ละเอียด ปกติทั่วไป นะครับงดงามมากอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถดู option function เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงไว้รอเลยนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องดูเลยนะรถยนต์มือสองอ่ะขึ้นมาบนตัวรถครับเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยกุญแจ immobilizer ดอกไข นะเสียบเข้าไปชึบสตาร์ท ทีเดียวติดนี่ผมเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยนะครับได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ไหมคุณผู้ชมแค่นั้นเลยนะครับเลขไมล์ครับ 4,756 กิโลเมตรเท่านั้น Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับหาที่ไหนอีกไม่น้อยแบบนี้นะครับหาได้ไหมอาจจะหาได้แต่1ใน100ครับนานๆมันจะเข้ามาทีหนึ่งนะครับพวงมาลัยนะฮะ multifunction หุ้มหนังครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้หุ้มหนังมาให้เรียบร้อย จอตรงกลาง touch screen 6.8 นิ้วนะ6.7 นิ้วนะครับ ใส่แผ่น DVD ได้นะครับรองรับในส่วนของตัว T-Link นะฮะบลูทูธได้นะครับ USB เสียบได้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับพร้อมกับเส้นกะระยะชัดเจนทุกอย่างนะแอร์ออโต้นะครับภายในสวยๆ คุณผู้ชมดูกริปเลยเนี่ยดู นะฮะ งดงามครับ ตัวคอนโซลไม่มีรอยจงรอยเจาะทะลุอะไร นะงามมากหลังคาไม่มีรอยเจิมอะไรทั้งสิ้นนะครับไฟเนี่ยติดให้ครบทุกดวง นี่ครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องไฟฟ้าทั้งหลายผมต้องเช็คก่อนส่งมอบอยู่แล้วต่อให้รถมันไม่น้อยแค่ไหนนะครับยังไงตรงนี้เราก็ต้องละเอียดชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่ะมาคุณผู้ชมท้ายคลิปแล้วเรามาดูกันในเรื่องของหน้าห้องเครื่องดีกว่านะครับเดี๋ยวจะจบคลิปกันแล้วจะได้เห็นชัดเจนเลยว่ารอบคันงามขนาดนี้กับไมล์ 44,000 โลกับราคา 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 เนี่ยมันคุ้มค่าเงินในกระเป๋าที่คุณผู้ชมจะต้องจ่ายหรือเปล่า นะฮะแต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งใครหา Vios อยู่นะครับใครมีทุนทรัพย์ที่จะควัก 389,000 หรือผ่อนเลท 6,600 บาทเป็นต้นไปเนี่ยไหวคันนี้คือคันที่ตอบโจทย์มากและไม่ได้หาง่ายๆในระดับนี้นะครับไปชมต่อให้จบครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับ มาแล้วนะหน้าห้องเครื่องดูเครื่องก่อนเลยอันดับแรก Duo VVTi ครับ4สูบแถวเรียงนะเครื่องยนต์ Vios ครับฝาขาวนะ DOHC 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้านะครับน้ำมันเบนซินล้วนๆนะครับ E20 ได้ E85 ได้นะครับแต่ไม่แนะนำใช้ 95 ดีกว่านะครับยาวๆห้องเครื่องครับผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดจะมีฟงมีฝุ่นบ้างธรรมชาติเนาะหน้าห้องเครื่องก็เปื้อนฝุ่นอยู่แล้วนะครับแต่เปื้อนน้อยคันนี้เพราะว่าไมล์น้อยไมล์ 40,000 ที่สำคัญไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวอะไรไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นน็อต เดิมๆทุกตัวนะครับน็อตเดิมๆทุกตัวนี่เปิดขึ้นมานะเครื่องไม่ลงไม่หลวมไม่มีควันอะไรออกมาไม่มีไออะไรออกมานะครับสายวัดน้ำมันเครื่อง นะครับเวลาเช็คกันก็ชอบเช็คกันแบบนี้จัดให้นะครับไม่มีปัญหาดูกันได้จะๆนะครับห้องเครื่องเดิมๆครับแห้งสนิท นี่ นะครับเดิมๆหมดเลยทุกจุดนะคานด้านในเห็นไหมซีลทางมะพร้าวหนุนมองเข้าไปลึกๆนะคุณผู้ชมเนี่ยจะให้ดูชัดๆคานนะครับซับแรงกระแทกตัวซีลก็ชัดเจนสีขาวตัวเบ้าโช้คฮะเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับตัวนี้เม็ดอาร์ตตะเข็บเดิมๆโรงงานนะครับสติกเกอร์มอกน็อตคานนะครับไม่มีขยับน็อตแก้มไม่มีรอยขยับนะครับฝากระโปรงตัวในสำคัญนะครับไม่มีรอยขยับ นะครับนี่ฝากระโปรงตัวนอก <laughs> ไม่มีรอยขยับคุณผู้ชมครับโคตรโชคดีใครได้ไปนะฮะ Vios ครับ 1.5 รุ่น Mid นะครับตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนฝากระโปรงนะครับไล่ต่อ นี่คานหน้าไม่มีรอยขยับนะครับเดิมๆหมดทุกจุด ไล่มาฮะ นะครับไม่มีรอยขยับเลย ไฟหน้าครับไทโคยโตะเดิมๆป้ายแดง นะครับน็อตคาน มีฟงมีฝุ่นบ้างตามธรรมชาติทั่วไปนะฮะถามว่ามีการเก็บงานไหมต้องมีอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมครับในเรื่องของริ้วรอยบ้างความเสมอกันของสีในเรื่องของแบบว่า รถมันใช้มานานหลายปีถูกไหมฮะ6 ปีเรามาดูกันว่าสีเนี่ยของเดิมเนี่ยมันจะพองไหมในอนาคตเราก็ต้องมาเก็บเพิ่มเติมว่าเราดูแล้วตรงเนี้ยอนาคตมันพองอะไรมันเราก็ต้องมาเก็บงานเพิ่มเติมให้ในเรื่องของความสวยงามนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยไอ้พวกนี้ลูกยางเนี่ยเวลาปิดเนี่ยมันจะติดดอกลูกยางมาเนี่ยสภาพเดิมๆผมให้ดูเลยไอ้พวกนี้เช็ดออกนะครับเอาน้ำมันสนเช็ดก็ออกไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เดิมๆจิกเข้า อ่ะประมาณนี้นะครับใครได้ไปโชคดีฮะไมล์ 44,000 โล 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทเท่านั้นเองนะครับต่างจังหวัดออกรถได้มีบริการฝากเซ็นได้ถึงที่ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจติดต่อมาได้เบอร์โทรผมโดยตรงหน้าคลิป 085-536-6287 นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากเจ้า Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 นะเลขไมล์ 44,000 โลคันนี้ไว้ด้วย 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 เท่านั้นเองนะครับสนใจติดต่อมานะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยสวัสดีครับ